คนที่จะมาขอลายเซ็นของหนูก็คงผิดหวังกันหมด
ผมบอกถามว่าเขียน
นะ
ผมเขียนใบนะวะถ้าเขียนใบก็มีเลยว่าไง วาง
พี่ก็เขียนแล้วแต่
วางแล้วอ่ะ วันนี้เลิกเลิกไงหนูนะ
ภาคค่ำก็มานี่ทุกวันนะเนี่ย
ฮะ
ภาคค่ำก็มาเรียนนี่ทุกวันเนี่ย
อ้าวเหรอไม่ได้เรียนอยู่ที่ศูนย์เหรอ
นะ
ไม่ได้เรียนที่ศูนย์เนี้ย
เราพูดถึงว่าเรามาเรียนนี่
อ๋อภาคค่ำ โอ้จะเอ๊ะอาจารย์เก็บเท่าไหร่วะเนี่ยฮะอาจารย์เก็บกี่บาทวะเนี่ย ไม่เรียนภาคค่ำไงถามว่าอาจารย์เก็บกี่บาท กังกง
พี่ชาเสียลงเสียขาคอนนี่เนี่ยขาคำนี้อ่ะ
พี่
ฟรีอ้าวฟรีด้วยแม่แต่เก็บตังค์กันหน่อยนะดันลงฟรีซะแล้วอะ
ตังค์ของฟรี
ช่วงนี้ความดันไม่ค่อยดีนะก็หมอให้กินเบียร์ไม่รู้
ดังเลยความดัง
เออ
ความดังเลย เบียร์ดังไป
เนี่ยอันนี้มันเหนียวเนี่ยเหนียวเนี่ย
เหนียวไหม จระบีอะ เคยไม่เคยใส่ยัง
ยังผมจะปั่นหนวด
อ๋อ เดี๋ยวมันไม่แข็งนะ มันได้แค่เหนียวเฉยๆนะ
การมันเหนียวให้มันอยู่เฉยๆ มันอยู่ทรงไหมนะถ้า
ไม่อะมันต้องหวีเอาไว้ให้แปะกันนะ คือเวลาเซ็ตปุ๊บหวีปุ๊บมันจะเกาะตัวกันไงแต่หนวดพี่ไม่แน่ใจ
แล้วอะไรที่เหนียวอะ
ก็เจลเองเหนียวอะ
เยลนะ
เออ
เคยใช้เยล
แกก็ลองเนี่ยถ้ามันไม่ดีแกก็ล้างออก ลองก่อนเพราะไม่เคยใช้กับหนวดเหมือนกันหนวดเส้นมันแข็งนะ ต้องไปถามพี่เล็กคาราบาวอ่ะ เขาเอาอะไรปั่นหนวด
โอเคพร้อมหมดแล้วไปได้จำไว้นะครับ เตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่สายเวลางานนะครับ และอย่าขัดรองเท้าใครที่ไม่ใช่ของตัวเอง
เตรียมปากกาและกระดาษ
แกเคยโกนมั้งยัง
เพราะเหล่าตัวการ์ตูน
แกเคยโกนหัวมั้งยัง
จะมาร้องเพลงให้ฟัง
เดี๋ยวคนละหัว
เบนเทน
เดี๋ยวมาอีกชุดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียว
โอ้อันนี้ให้พี่ชาติเลย
เออ จัดหัวที่สี่แล้วนะ
วันนี้ตัดเยอะแล้วใช่ไหม
พี่มาจะมาสอนคำศัพท์สนุกๆจากเพลงเพราะๆใน ตู้เพลงตูน รายการต่อไป ทางบูม
มีอยู่ว่า
ครับผม
ตอนไหนเนี่ย
ตอนไหนก็ได้ เดี๋ยว4 ทุ่มอ่ะ ไหวไหม
ไหว
โอเค4 ทุ่ม
ผมก็ไหวช่างมาไหวป่ะ
โอเค4 ทุ่มครับครับผมเดี๋ยวรอเนี่ย
เฮ้ยพี่มีเด็กมาจองหอยเชลล์
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม
สนับสนุนรายการโดย ก็อตคิด
หรือว่าไม่ต้องใช้ไอ้สเปรย์ฉีดมันอยู่อ่ะ
มันต้องจัดเล่นทุกวันมั้งปั่นปั่นปั่น
อีกเดือนนึงอ่ะได้แน่นอน
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึง
อะไรอ่ะ
หนวดงงหนวดงง
วันศุกร์กันนะคะกับรายการตู้
นี่ไง
ไอ้จ้าหนวดเขี้ยว
เพลงตู
พี่ชาติ
นรายการตู้เพลงหรรษาที่จะพาน้องๆไปท่องในดินแดนการ์ตูนด้วยเสียงเพลง
ว่าแกะลาย
แกลายไหนหนวด
และได้ฝึกร้องเพลงแล้วก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกันด้วยนะคะ
เอ
เห็นแล้วเหรอไม่เคยเห็น
คราวที่แล้วพี่ฟีฟ่าพาน้องๆไปเที่ยวในครัวกันกับการ์ตูนเรื่องชาวเดอร์เด็กจ้ำม่ำที่กินได้ทุกอย่างเลยนะคะ
เอา พี่ชาติไม่หัดเล่นนี่เลยเนี่ย หัดเปิดเป็นรองทรงเล่น
ยังไงก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ
โอ้ไม่ต้องมา <laughs>
เนี่ย
มันไม่ใช่เวลาหัดเลยนะ
น้อง ไม่มีเวลามาเล่นแล้ว
ชาวเดอร์คราวที่แล้วกันก่อน
เอานะตัดลองส่งกันนะ
นะคะ เริ่มต้นจากประโยคแรกนะคะที่บอกว่า
ฮะ
you stir it all up and when you're
หัดเรื่อย แล้วเวลาเปิดนักเรียน ปุ๊บ
ไม่ใช่อันนั้นเขามารอตัดลองทรงกันนะ
done. You stir it all up and when you're done.
อ้าวแล้วอ้าว แล้ว ป่านนี้น้องก็โดนต่อยไปไหนแล้ว
คราวที่แล้วสอนคำว่า stir ไปค่ะซึ่งเป็นคำกริยาแปลว่าคน
มาด้วยกันเนี่ย อีกคนมาตัดผมอีกคนมาโกนหัว
กวนนั่นเอง
นึกว่าโกนหัวพร้อมกันอะ
สำหรับเวลาเราเข้า
เซ็ตเลย
ใช่ไหม
ครัวไปทำอาหารนะคะน้องๆสำหรับประโยคนี้ทั้งประโยคก็จะแปลได้ว่าเธอเอาทุกอย่างมาคนเข้าด้วยกันแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะและอีกหนึ่งประโยคที่สอน
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ก็พอห้องไอ้คนที่มาเรียนอยู่ผมอยู่สี่โฟมอ่ะ
ไปในคราวที่แล้วจากการ์ตูนเรื่อง Chowder นะคะนั่นก็คือประโยคที่บอ
เออ
มันบอกนี่แหละมีคนมาตัดมาโกนหัวเจ็ดอีหก
กว่า take a while 'cause something's always
คนแต่เด็กอีกคน
ไอ้นะ
cooking.
ท้ายฝันยามันหนังรวม
Take a while
ทั้งเข่าอ่ะ
'cause
มันรวมกลุ่มใช่ไหม
something's
แล้ว
เออ
จับโกนหมดเลยอ่ะ
always cooking.
เออ
คำที่สองที่สอนไปนั่นก็คือ
แล้ว
โกนหัวเหรอ
คำว่า always
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
A L W A Y S
เอาอยู่ไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าคำนี้ต้องมี
ไวว่ะ
เดี๋ยวลูกนิ่งๆก่อน
s ตลอดเลยนะคะ
แล้วเด็กบอกว่า
ในทางกริยาวิเศษแปลว่าเสมอหรือว่าตลอดไปค่ะทั้งประโยคเมื่อกี้นี้ก็จะแปล
ผมเอาทรงเดิมบอกว่าแท็กไปหมดแล้วบอกอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ว่ารอกันสักพักนะเพราะว่าอาหารกำลังปรุงอยู่เสมอเป็นยังไงกันบ้างคะสองคำศัพท์หลายคนที่จดเอาไว้เนี่ยน่าจะจำกันได้นะคะแต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาสอนกันค่ะจะพาไปเที่ยวดินแดนเบอร์รี่พริตตี้พอจะ
เดี๋ยวนะรอนะ เหมือนจับเวลาชาติเลยวะ5 นาทีนะโกนหัว
อ่า
เดาได้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้จะพาไปสอนเรื่องอะไรนะคะ
ก็เกินเวลาขาดทุนนะ
อดใจรอกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากับรายการตู้เพลง
10 บาทอะ <laughs> ต้องให้5 นาทีเซ็ตอะ
ไม่เดินมันไม่เดิน
โกนอะไรเงี้ยน่ะ อ่า <laughs> มีรุ่นใหญ่ด้วยไหมมีรุ่นใหญ่นำขบวน
จากป๊อปคอร์น
ก็ถ้าใครจะโกนอีกก็มาได้เลยนะบอกให้แวะมาได้เลย
เออ
ก่อนทุ่มนึงนะ ถ้าเลยทุ่มแล้วช่างไม่มีใครอยู่ อยู่คนเดียวไม่ทัน ก่อนทุ่มมาถ้าใครจะโกนนะมาได้เลย
ดราม่าน้ำตาร่วง
เออ
ไฟสปา
เดี๋ยวใช่ ให้ไฟมันวิ่งดีๆก่อนโอ้โหใส่เอาใส่เอาเลย
<laughs> ก็พี่เนี่ยบอก 5 นาทีอ่ะ
กลัว ไม่ ถึงให้มดก่อนงั้นเกิด
กลัวไม่เซ็ตไง
กลัวน้องเขาค้างแล้วก็แย่แล้ว
ไม่ใช่กลัวปัตเตอร์เลียนมันจะยุดเดินมันจะเจ็บ
ทำไมมันดึงผมแล้วมันจะอื้อ
แหมไฟด้านยังแข็งเลยอะเมื่อกี้
น้องบอกค้างอยู่นี่ก็เท่เลย
ได้มีโกนอย่างนี้
ร้อนหรือยังครับ ตอนนี้ผมร้อนมากเลยครับ
ไหนครับเรื่องกลัวมันจะเลย5 นาทีนะ
มีการ
เซ็นเตอร์ของเรา นอกจากจะทำหน้าที่แนะนำสินค้าดีๆแล้ว เรายังให้คำแนะนำการใช้งาน อำนวยความสะดวกในการจัดส่ง และศึกษาใส่ใจทุกผลิตภัณฑ์เพื่อทุกคำถามของคุณ
เดี๋ยว
ใช้ดีได้เลยครับ
เป่าก่อน
มาใช่ไหมครับ
นิดเดียวข้างหลังเลยก้มน้อย
เดี๋ยวน้องนั่งที่เป็นแบบ
สวัสดีค่ะ
ข้างหลังนี่ก้มน้อยก้มหัวก้มเออ
ปั๊บเราก็สุขภาพไม่แข็งแรงคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าจริงๆถ้าเกิดว่าคุณอยากดูแลตัวเองนะต่อเนื่องผมแนะนำว่านอกจากที่ออกกำลังกายแล้วหาอะไรดีๆเข้าร่างกาย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวข้างหลัง
ผมแนะนำคุณผู้ชมครับคุณจะสามารถทำเขาเรียกทำน้ำหรือว่าทำพวกอะไรปั่นที่มันสามารถที่จะเขาเรียกดูแลตัวเองได้ตลอด
ได้ทุกวันด้วยนะ
เวลารีบๆตอนเช้าๆแบบนี้นะคุณผู้ชมใช้ตัวนี้ช่วยรับรองปลื้มแน่นอน
กับสินค้าแนะนำของเรานะ Philips Grab and Go เลยคุณผู้ชมค่ะแค่เห็นหน้าตาบอกเลยว่าดิฉันชอบมาก
ถูกจ๊อบชอบเพราะซื้อไปแล้ว แต่ตอนนั้นที่ซื้อไปอ่ะไม่มีตรงแดงๆตรงนี้แต่แนะนำกับคุณผู้ชม Philips Grab and Go มองเผินๆเหมือนกับเป็นโถปั่นทั่วไป มีหนึ่งมีตัวเครื่องมีโถปั่นนะฮะแต่พิเศษคือเขามีตัวขวดปั่นที่สามารถปั่นได้เลย
ใช่แล้ว
คุณปั่นในขวดนี้แล้วคุณสามารถพกไปที่ไหนก็ได้เลยนะฮะ
นี่แหละแต่อันนี้ที่ หน้าตาบอกเลยว่าสวยงามทันสมัยกว่าเดิมอีกด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ได้ปั่นไปทานคนเดียวแล้ว คนข้างๆคุณ
เดี๋ยวหัวของตาใจเดี๋ยวกูบอกตัวเองนะ
หนวดมันก็โกนนะ
หนวดกู
เอาหนวดไปหนวดหนึ่งนะ
ฟรีเลยนะครับ
เอ้าสวัสดีครับ
ตกใจ
ขึ้นมาอะไรเบอร์2เหรอจะลงเบอร์2หรือเบอร์1
อะไรเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
นี่